หอมปลาร้าจะเหลือ เห็ดของเรา ไปเลย เนี่ยจี้จี้มาตามมุนเลยแดนผัดผักบงทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้ เจียวกะปิ ผัดเห็ด มีแต่ของจะแซ่บ เดี๋ยวไปเอาเข้ามาก่อนทุกคน เดี๋ยวทาเพิ่มสักเห็ดอย่างแล้วนะเอาไหนก็จังกินข้าวไปเดี๋ยวทุกคนเนาะ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคน สบายดีกันตอนแลงทุกคนเนาะ มื้อนี้คือสิพาทุกคนมาเข้าครัวทุกคน เนื่องจากว่าเราเก็บเห็ดตาบมาได้สองมื้อแล้วทุกคนเนาะมีนาก็เลยว่า อ้าวเราบ่ได้เฮ็ดกินจากมือทุกคนเนื่องจากว่าแบบ อ่ามีแนวอื่นมามาก่อนมากินก่อนซี้นะก็เลยว่ายังบ่ได้เฮ็ดเห็ดตาบกินทุกคนเนาะยังบ่ได้เฮ็ดกินเลย มื้อนี้ก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเฮ็ด ผัดทุกคนเนาะที่มีนาว่าสิเฮ็ดผัดแล้วก็หุงข้าวทุกคน มีอ่ามื้อนี้เมนูมื้อนี้ก็คือผัดผักบงทุกคนแล้วก็สิมีอ่าผัดเห็ดทุกคนเนาะผัดเห็ดปวกเห็ดคน อิหยังก็ว่ากันไปนะคะ ตอนนี้มีนาอยู่เรือนคนเดียวเพราะว่าต้นตาลก็คือไปอ่ะต้นตาลไปแกล้งเบ็ดกับไอโต้ยทุกคนเนาะส่วนพ่ออ่าส้มศักดิ์ก็คืออยู่นาส่วนยางส่วนแม่คูณกับไทเกอร์ก็คือไปเก็บหมากยาง เก็บหมากยางอีกเนาะ หากลับไปเมื่อกี้เลย ตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วทุกคนมื้อนี้ฟ้าลมแห้งแห้งทุกคนเนาะ มื้อนี้ฟ้าลมตั้งแต่เช้าพู้นน่ะตั้งแต่เช้าแต่สวยทุกคนมีนากรีดยางก็ยางบ่ออกทุกคน มันร้อนแรงหั้นน่ะ มันร้อนแล้วก็ อ่าฟ้าลมอีกเนาะแล้วยางก็เลยว่าบ่ค่อยออก พอดีกลับมาเรือนน่ะ กรีดยางแล้วแล้วกลับมาเรือนอาบน้ำมีนาคิดว่าสินอนคักๆทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อยแรงคือไปกินข้าวแล้วสินอนซินี่กินข้าวแล้วอ่ากรีดยางออกมาละ เข้าไปในห้องทุกคนเข้าไปในห้อง ว่าเห็นอื้อคือว่าเป็นห้างเขียวๆเนาะเห็นห้างเขียวๆว่าแม่นอัน แม่นห้างอันนั้นบ่ทุกคนย้านแบบเป็นห้างจิโกะอิหยังหั้นน่ะห้างจิโกะเอ่ยหั้นนะที่มันเลื่อมๆหั้นนะ เข้าไปเบิ่งแล้วบ่แม่นอะทุกคน ปัดไปเบิ่งอีหลีเอาคือว่าห้างยาวแท้ มันห้างห้างแง่ลงมาแง่ลงมาทุกคนเนาะว่าอ้าวคือโตยาวอีกวันนี้ค่อยๆเลื้อยไปความจริงคือเป็นงูทุกคน งูอยู่อ่างูอยู่เทิงเพดานห้องของมีนาบัดนี้ เป็นงูเนาะมันเลื้อยไปทุกคนโตมันบักยาวๆนะ ที่ว่าเพ่นเลื้อยผ่านไปเนาะเพราะว่ามันมีห้องมันมีอันห้องซ่องๆนะเพราะว่าเรือนนั้นที่ใส่เพดานแต่ว่ามันบ่ได้ติดนะทุกคนเนาะแบบบ่ได้เอาซิลิโคนอิหยังมายานะที่มันเป็นห้องลงมาหั้นน่ะแล้วบ่ทันได้ยาแต่ว่าต้นตาลซื้อกาวซองน้ำมาแปะทุกคนเนาะอ่ากาวอันนั้นมาแปะไว้แต่ว่ามันก็ลอกออกคือเก่าสินะก็เลยว่าเห็นอันมันห้างมันแย่ลงมาได้หั้นน่ะแต่ว่าโตมันก็คือเลื้อยผ่านไปทุกคนเนาะโตบักยาวๆโตก็บ่ใหญ่หลายดอกน่าน่าจะประมาณส่ำนี้แหละ ส่ำนี้แหละ มีนาก็ย้านทุกคนเนาะสินอนก็บ่กล้านอนแล้วแบบพวกมีนาอยู่แล้วมันปานนี้แล้วมันกาแล้วมันอ่ามันแย่หัวลงมาหั้นมันทวีตมันโผล่ห้างลงมาแล้วจนตัดเอาไม้จิจิเบิ่งว่าจะฮู้ว่ามันเป็นตัวอีหยังแท้หั้นน่ะ ถ้ามันแง่หัวลงมาแล้วแง่ลิ้นแผลบๆอยู่ว่าอ้าวตัวงูว่าซั่น น่าจะแบบบ่กล้านอนเลยทุกคนอาบน้ำก็เข้าไปในห้องก็ค่อยๆย่องออกมาเนาะเพราะว่าย้านแบบว่าย้านแบบบางเทื่อจะเอาหัวสุดลงมาทุกคนย้านแบบสิไปลี้อยู่ตามผ้าห่มผ้านอนหั้นนะ เพราะว่าอันมันอยู่เทิงทุกคนเนาะอยู่เทิงหลังคาพุ่นเทิงเพดานพุ่นจนตานมามื้อแลงก็สิให้เอาอันเอาอ่าเอาขั้นไดทุกคนเนาะแล้วขึ้นปีนเบิ่งแล้วก็ซื้อซิลิโคนมาแปะทุกคนเพราะว่ายามนี้มันมันหน้าฝนทุกคนเนาะเราก็แบบได้ยินเสียงตลอดเลยทุกคนได้ยินเสียงแบบคะลึงคะลังอะนะแต่ว่าคิดว่าเป็นตัวหนูเนาะคิดว่าเป็นตัวหนูหรือบ่กระตุกกับแกเพราะว่าอยู่เฮือนนี่มีกับแกหลายคิดแต่เป็นซ่องยางนี่บ่ได้คิดว่าเป็นงูเลย มัดเอามาแท้ๆทุกคนเนาะแล้วแบบแง่หัวลงมาตกใจเหมือนหัวซะมีแหละหัวมันน่ะเป็นงูเขียวแต่ว่า แต่ว่าบ่เป็นงูเขียวหางไหม้ทุกคนเนาะเป็นงูเป็นงูเขียวละล่ะ ก็ย้านแต่ก็ย้านทุกคนเนาะบางเทื่อแบบเห็นข่าวออกข่าวออกอันเห็นอยู่ตามโซเชียลตลอดแบบว่าอ่าที่เขาเจ้าอั่นอ่างูแบบเข้าเข้าไปลีอยู่นำบ่อนนอนทุกคนเนาะเข้าไปลีอยู่บนอยู่บ่อนนอนจังซี้นะ เราก็เลยเกิดย้านมันหน้าฝนเนาะทุกคนมัน งูก็มาตลอดทุกคนเนาะตั้งแต่มีงูใหญ่เข้ามาแล้วก็ระแวงตลอดเลยระระแวงตลอดแล้วก็ มีพัดเป็นงูน้อยขึ้นเทิงทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังแบบแล่นคะลึงคะลังอยู่เลยทุกคนเพราะว่าเราเอาลงบ่ได้ต้องแบบได้ปีนขึ้นเทิงพู้นเนาะแล้วเอาออกซี้นะอันตรายทุกคนยามนี้นะว่าแต่ยามนี้น่าจะเป็นทุกยามเลยเพราะว่าเฮือนเรามันอ่ามันไกลกับแบบมันรกทุกคนเนาะมันเป็นป่าที่แบบว่าเขาเจ้าปลูกกล้วยปลูกหยังใส่หั้นนะส่วนหลายงูเขียวมันเกาะอยู่ตามต้นกล้วยต้นเอยทุกคนเนาะ มันมันมันยากค่อนข้างจะรกแล้วก็แบบมันมันเลื้อยขึ้นทุกคนนี่ขึ้นตามหลังบ้านให้แล้วก็ขึ้นไปห้องมีนาห้องมีนาอยู่ทางอิฐทุกคนเนาะ ก็เลยคิดย้านเลยก่อนเลย มีนาจะแบบบ่กล้าเข้าในห้องเข้าไปนอนก็แบบระแวงอยู่ทุกคนว่าสิหลับดีบ่หลับบ่ย้านแบบหลับแล้วแบบเลื้อยลงมาจังซี้นะ ไป เดี๋ยวไปเกียมเฮ็ดแนวกินทุกคนเดี๋ยวมีนาไปเกียมหุงข้าวก่อนแล้วก็ ไปล้างเฮ็ดอิหยังแล้วก็ เฮ็ดทุกคนเนาะเฮ็ดปะไว้เพราะว่ามีนามีทางไป ไป เดี๋ยวมาลาเฮ็ดกันทุกคน อึ๊บ ไทเกอร์มาแล้ววะ มาไวแท้ ก็ไปเก็บแกนยาง ที่มีนาล้างคุณมาทุกคน นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นดอกจูม นี่ อืมหมด หน้าหน้าฝนนี่ทุกคนหมดหลายหลายหมดขันนะหมดดำๆอะนะหลายแฮง คนเป็นตาแซ่บตัวนี้นะ ให้ตารางเฮ็ดซามีนาเด้ ลาเป็นบ่ <coughs> เอาน้ำให้มีนากินได้ไหม <coughs> มีนาคันคอนี่ <coughs> คันคอทุกคน โอ้หมดกระไล่ลูกยามเช้าเฮ็ดเวียกทุกคนฮีนหลายหลายตัวฮีนนั่นน่ะตัวฮีนหลายแฮง แม่เวลาล้างถ้วยล้างบวงหั่นน่ะ ตัวฮีนกัดเอาแท้ว่าคนมีแต่ดอกมันแต่แซ่บนี่ถ้าอีมีนามาถ้ามันสิยังจุ่มหมดเลยทุกคนแต่ว่านี่เขาปะไปซ่องมือทุกคนเนาะซ่องมือซ้ำมือก็เลยว่าบานเลย Thank you.
เอาไว้นั่นเด้อจอกนะ
ลมแห้งแห้งทุกคน สิฝนก็บ่ฝนสิหยังก็บ่หยังแต่ว่ามันลมแฮงแท้ว่ะ กรีดยางก็จนบ่ออกญ้อนญ้อนว่าฝนมันแรงหลาย ฝนแรงโพด อีซิม หอมหอมทุกคน หอมเลยมื้อเช้านี้เดตอนมีนาไปกรีดยางมามีนาได้ เห็ดตาบ สี่ห้าดอกอยู่ทุกคน แต่ว่าบานหมดละนี่ใกล้สินั่นละ ผุดหมดละ <laughs> ไปเอาทางออกทางออกส่วนยางเลยสี่ห้าดอกเอาดอกมันกี่ไปล้างซะละ เอา บัดนี้ ล้างตัวใหม่ซะ ล้างจากซองน้ำซ้ำน้ำทุกคนเนาะให้มันบ่ให้มันหัดให้ขี้ตมออกหมด เฮ็ดผัดมีแต่ผัดกับผัดมื้อนี้ว่าหุงข้าว ผัดเห็ด แล้วก็ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้งไฟแดง เออ มดมดกัดแถวอะ ดอกส่ำนี้ก็น่าว่าจะแซ่บทุกคน คันว่ามีนาผัดให้มีนามักแบบแบบผัดเป็นอันแบบนี้เลยนะทุกคนแบบ แบบบ่ต้องซอยหยังเลยนะ ผัดเป็นอันยำกินจั่งแซ่บ อันนี้มีแต่ดอกน้อยๆเพราะว่า ดอกใหญ่หั้นดอกตัวบานหั้นมีนาเอาจัดการมื้อเช้านี้หมดละ จงดอกน้อยเอาไว้ผัดมันจั่งแซ่บ อยากนอนอะทุกคนบ่ได้นอน นอนกำลังสิหลับเนาะแล้วได้ยินเสียงอันคะลึงคะลึงก็เลยว่ามืนตาขึ้นจานว่าแม่นตัวงูลงมา นอนมื้อแลงนี่คือสิระแวงอยู่เด้ทุกคนเลย ย้าน เพราะว่าปล่องลงมันอยู่เทิงหัวมีนาเลย คันว่าต้นตาลมาไว้ยังไคทุกคนเนาะ จัดการ จัดการปิดรูลงแล้วก็เอาซิลิโคนเอาอิหยังมา แล้วก็เอาคันไดมาขึ้นเบิ่ง อันตรายทุกคนตัวงูนี่ ถึงว่าแบบถึงน้องสิบ่เฮ็ดหยังให้เราก็อย่าเราก็ย้านไว้ก่อน มีนาเป็นคนที่ย้านแบบสัตว์เลื้อยคลานสุดๆเลยทุกคนสัตว์เลื้อยคลานทั่วประเภทนี้ ประเภทงูบ่ประเภทหยังบ่เห็นก็คือแบบย้านละ เห็นปึ๊บนี่คันว่าไปเตะใส่มันหยังหน่อยหนึ่งคิดว่าเป็นงูหมดเลยระแวงไปหมด แกงก็แซ่บอยู่ทุกคนแกงแต่ว่ามีนามักผัดหลายกว่า แกงหั้นน้ำมันออกหมดน้ำหวานมันออกหมด ว่าเราผัดนี่แบบยังคือเก่า ออกก็แบบออกบ่หลายหั้นนะ สุดเลย กับนึ่งทุกคนเนาะที่แบบเขาเจ้าได้เฮ็ดใหญ่ๆมาบานๆมาหั้นนะมานึ่งแล้วแบบจุแจ่วทุกคนเนาะนึ่งจุแจ่วก็แซ่บได้ นึ่งจุแจ่วกิน เฮ็ดแจ่วส้มแล้วก็จุ เฮ็ดอันนั้นทุกคนแจ่วส้มจุแซ่บนะเห็ดอ่าอิหยัง เห็ดอิหยังว่าที่แม่คูณเอามานึ่งตัวนั้นน่ะ ก็เห็ดนี่แหละทุกคนเนาะเห็ดโคนเห็ดปวกนี่ เห็ดเห็ดโคนหั้นบ่ามันน่าสิเป็นเป็นแบบหนึ่งทุกคนที่มันเป็นดอกขาวๆนั่นล่ะกะขาวๆที่แบบแบบเวลามันจูมแล้วมันก้านมันสิยาวหั้นนะ แบบไปดึงหูดเอาหั้นนะอยู่พี้มีนาคือบ่ค่อยเห็นเห็นแต่เห็ดอันนี้ หาก็ได้เก็บเห็ดหลายส่ำนี้ทุกคนเนาะแต่ละปี แต่ปีก่อนปีนั้นพู้นก็ได้เก็บแต่สวนนั้นยางแม่คูณแล้วก็แล้วไปเลาะ ไปซอกไปหาคือเขาเจ้าก็คือบ่ได้กินทุกคนนอกจากออกอยู่สวนยางอย่างเดียว เราบ่รู้เดินไป ตอนตอนเอามายังส่ำนี้อยู่ตัวนี้ตัวนี้บานละ ลมมาก็เย็นแนวหนึ่งทุกคน แต่ว่ามันร้อนๆอยู่ยากนะลมมานะ <sighs> อยากนอน เบิ่งตามีนาเสื่อมๆเลย บ่ได้นอนสวย พอดีอัน ไปยอดยางออกไปยอดยางแล้วก็ไปแวะเล่นนำออโต้แล้วก็หากลับมาเรือนเมื่อกี้นี้เลย แวะเล่นนำออโต้เป็นบักດົນ แม่คูณมาก่อนกับไทเกอร์มานำหลัง ถ้าออโต้นอนหลับออโต้ก็บ่หลับจักเทื่อ อืมเย็น ฟ้าเย็นแท้ อืม เออ จิบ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 งัดมาพุ่งกัน อืมแซ่บๆคนนี้ลาแล้วข้าวข้าวนี่ ซ้อมลาเห็ดอะไรทุกคนนี่ เอ้าผมก็ฟูดให้ย่องแท้ อืม หอมได้ปะก็ได้ พอดีผัดหนึ่งทุกคนเนาะเป็นไงจะมาซ้อมผัก ผักบุ้ง ซ้อมผักบุ้ง ว่าซีอาสิผัดทุกคนเนาะ ผักบุ้งอ่าเก็บมาจากน้องเขาจะเอามาให้ เขาจะเอามาให้แม่คุณเมื่อวานนี้ โอ้ เมื่อกี้ลมบักแห้งทุกคนเศร้าละเศร้าลมละ คือว่าฝนสิตกแห้งก็บ่ตกแห้งจากมือเนาะ น้ำห้วยก็เริ่มแห้งลงละ เพราะว่าฝนบ่ตกสองสามมื้อ มื้อใดก็ว่าสิตกแต่บ่ส่งมื้อใดสิตกบ่ตกจักเทื่อทุกคนแบบแต่ว่ามันมืดซื่อๆ ตอนนี้ ห้าโมง ห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวมีนาซ้อมอันนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวมีนาสิไปปอกหน่อทุกคนเนาะเพราะว่าแม่คุณไปเอาหน่อมาต้ม ปอกหน่อละอ่า ปอกหน่อแล้วแล้วจั่งสิอันนั้น อ่าอิหยังเกาะ จั่งสิมาผัดผัดทีละอย่าง ผัดเห็ดแล้วก็จั่งผัดผักบุ้ง ตำแจ่วกะปิอืม มันแม่นแนวใดแนวนั้นน่ะมันแม่นแนวใดตำแจ่วกะปิหั้นน่ะ มาซอยเลยดีกว่าแม่นว่า มาซ้อมซ้อมซอยเลย ผัก มีแต่อ่อนๆทุกคนเนาะนี่ ยออ่อนๆจั่งแซ่บ คันแม่นซื้อนี่โลหนึ่งประมาณอ่าสามพัน โลสามพัน คันว่าซื้ออยู่ตามนี้ทุกคนคันถ้าว่าไปซื้ออยู่อยู่ตลาดนะมัดหนึ่งประมาณส่ำนี้มัดสิบพัน มัดส่ำกำหนึ่ง แต่ว่าหลายกว่านี้เด้กำหนึ่งกำงา สิบพันกีบ สิบพันกีบ อู้ลงมาอีกละ ไทเกอร์เอารถที่ไปขี่รถเล่น
ใส่แมว
ซอกแซนวะ
ที่
แม่ก็อยู่หันวะ
บัว
ฮะ
บัว ช่วงนี้หนูจนมาก หนูได้มายืมตังค์พี่มีนาเพื่อไปประทังชีวิต
เพื่อไปประทังชีวิตครอบครัว
ใช่ค่ะ
หนึ่งแสนกีบ
หนึ่งแสนกีบ หนูเป็นหนี้นะคะ แล้วก็มีคนเป็นหนี้หนูต่อห้าแสน
แม่กูเลย
อีแม่
แม่
คือแล้วว่าว่า เราบ่ใช้หนี้
นี่ใจอะไรวะแท้ตัว แล้วตัวไปล่วงใจผู้เดียวเนาะ
กะสิเป็นผู้ดีเด้ สิว่าสิเป็นคนดีหั้นนะ เฮ็ดได้กินนี่
ผัด หอมบ่
อืม
บ่แม่นข้าวโพดโอ้ผัดแซ่บ
น่ะบ่อนเฮาสวนจะไปเอาน่ะ อันน่ะเคยเด้เราบอกแม่เฮาว่าได้สามสี่โลพุ่นอยู่บ่นั้นเออ
ๆน่ะ
เฮาส่วนเพิ่นไปเพิ่นก็บ่ไปนำเฮาเสียดายขนาดหาเอ้ย
ว่าเอ้ยกับตุนตามสิไปอยู่มันยอดอย่างสวย คือว่าไปสิส่วนตัวไปอยู่เมื่อวานนี้
เสียดายที่สุด
คนก็จะไปหาเห็ดได้บักหลายๆปะเฒ่าไปหาไหม สองสามดอก
เสียดายเสียดายอันนี้มันของแม่เฮาหั่นวะ
บ่
บ่กรอบ
พ่อแม่ตัวนั้นแล้วอันเอ้ยเอาอยู่สวนยาง
กินละ อันนี้สุดอย่างวะนี่
อืมเอาตัวเละๆไม่เข้ามากรอบนิดนึง กรอบออกมาให้ สวนยางไม่จันเด้
อืม
Thank you.
นี่เอาไหมตีหมด <laughs> เอาอีกแล้ว วันนี้มึงมีคนละตี วันนี้นั่งเฝ้าอีกกองต้นเลยตีวันนี้นะเพื่อนมาเอาหรอปะ
เขามาเอาก็มากิน
อ๋อ
อืมเพราะแม่เอา
จะไปคอ
บ่เออเออบ่ได้เอา เลย
จะไปคอเขาตี
เลยบ่กล้าเข้า
กินในแม่เฮาซ่าเขาเออ อู้เป็นอย่างตัวหันอย่างอยู่ว่าตัว
หือ บ่ว่าแม่นเอากินนิดเดียวซื่อๆบ่ได้เอาไปก็
โอ้
ทางซื้อแล้วบ่
ตัวแรก
บ่ไปทางซื้ออีหลีนี่
เออ
จักกินก็
กินจุดยังไงมันทำซื้อ เฮาเมื่อนั้นเมื่อนั้นเฮาซิมแซ่บๆนะ
มักอัน มักลำไยตัวกะหวานคือกันกิก
แต่ว่าบ่มีเนื้อ
มักมักลำไยตัวกะแซ่บคือกัน
แต่บ่มีเนื้อเนาะ
คันคันเอาน้อยใหญ่มันก็แซ่บคือกัน
อืม
มักลำไยตัวหั้นน่ะ
แต่ว่ามันแต่ว่ามันบ่สุกซ้ำกันเนาะพวงหนึงสุกแล้วนึงพวงหนึงอันนึง
อืมแม่น มันก็หวานกันหวานเอื้อยเอาไปกินครัวหนึ่ง เอาแต่เกอขี้คอบอกว่าบิดเด้อบิดเด้อบ่ยอมบิดดึงลงอะมีนาเกอเจ็บมือมือแดงหมดเลยสั่น
เฮาชิมให้เจ้าละมันหวานๆมื้อนี้เราไปซาบซี่หัว
อืม เอาเลย เรียบร้อย
ไป
มื้อนี้เรามีแต่เมนูผัด
เย่ๆไปหวีเขากันเด้อ
ไปไปบีเขา <laughs> มาป้องรอกันทุกคน ชอบกัน น้องในขูดเอามาแต่พูน ในขูดอ่า ให้เอาส่วนมาทองทุกคนอ้า อืมยังหมดหัวเลย โอ้ แดดมันอยู่ไม่ยากขนาดทุกคนเลย คันหน้าคันตาไปหมด มันสิปอกไว้มีนอเฮียแล้วก็ อ่า นอนนอเฮียวะ นอเฮียของไม่ควรวะนะลืมอะ แต่ว่านอเฮียนี่ต้มแกงกระเสียทุกคนแล้วก็สุกไว้อีก อันนี้อ่อนบ่ บ่อ่อน จะมีเธอที่ยึดหัวใจ ของฉันไว้ ดวงที่เธอ อ้าวยี่ห้อดิติลิขสิทธิ์ <laughs> ฟ้าแดดใส่หน้ามีหนาเลื่อมมุงงเลย เลื่อมขึ้นเมงเมง ซ้อมอันนี้ทุกคน ต้มแต่สวยพุ่นนะทุกคนเลยต้มแต่ตอนพุ่นแต่เช้าพุ่นน่ะจนฮอดหากระป๋งวางประมาณสองสามโมงนี่ ต้มโดนๆคนเนาะมันจั่งแซ่บจั่งหวาน ต้มหน่อนี่นะ ต้มโดนๆให้มันจืดๆเลย ห้าโมงแล้วตอนนี้แต่ว่าตะเว็นยัง อยู่บักสูงๆอยู่ทุกคน ตะเว็นยังอยู่สูงปะล่ำปะเหลือ เมื่อวานนี้กินพันปลาค่ะ เฮือนเอื้อยอู่ทุกคนเนาะอิ่มแท้อิ่มว่ะ รู้สึกอิ่มแรงขนาด จนมีนาจนบ่อยากกินข้าวนะ เหลื่อมแท้ กินปลากระสังเนาะ กับเอื้อยอู่แล้วก็แม่แม่จัน บ่ได้กินข้าวเลยกินแต่พันปลา เอ่อ อยากกินยำผักค่ะทุกคน ยำยำยำสลัด อยากกินยำสลัดจังเลย เดี๋ยวจังล้างอีกแป๊บนึง ปลาหน่อบักใหญ่ โอ้ทุกคนแดดแฮง เนี่ยสิบ่ได้ย้ายบ่อนบ่คือว่าเหลื่อมตาแท้ โอ้มีคนสับใส่เดี๋ยวนี้ หน่อออกเลย หน่อหน่ออยู่ข้างสวนหลายหลายทุกคนแม่คูณไปไปเอามื้อนี้หั้นนะไปเอาแต่ซองสามซุ่มทางหน้าหั้นทางหน้า ทางหน้าซุ่มหั้น ได้บักหลายๆได้เต็มถุงแล้วแม่คูณมา เอาแม่คูณไปกับไทเกอร์สองคน ขาดหมดนอนนี่ ขาดเปื้อนหมด ตัดออกซะ เดี๋ยวจังล้างใหม่ทุกคน มันจะนอนมันจะแซ่บ อืมคนลองเลยข้าวข้าว เอาเลยกันละอ่ะ มาเดี๋ยวไปนาป้องนอนก่อนทุกคนย้ายบอลก่อนแดดหน้าแหง มา จัดการเลย มาอยู่บน มาตำเครื่องบ้าเปลี่ยนเลยทุกคน อีบ่ฮ้อนจับ ไฟห้ากระดัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยผัดเอา ให้หอม น้ำมันหอมบ่แห้งบ่แห้งทุกคนเลย ลุกเร็วๆแน่ลุกเร็วๆแน่ หอม สิผัดเห็ดหรือผัดผักบงก่อนกับทุกคน น่าจะอ่าผัดเห็ดก่อนสัก หรือจะผัดผักบง อืมหอมหอมบัว อืมจะเริ่มแห้งละ หอมหอมทุกคนเลย หอมปลาร้าปลาเหลือ เห็ดของเรา ไปเลย อยากจี้จี้เนาะมุนนิดนึง อืมเยอะอยู่เด้นี่ คนไล่เดี๋ยวน้องสิริ <laughs> ปรุงเครื่องก่อน อืม ชูรส แล้วก็ รสดี ฮานอฮานอ โอ้ จะไม่เป็นคือไม่คูณเมื่อวานนี้ทุกคน เฮ็ดลาบเลยอันเงี้ยนปลาแดกลงปลาแดกจวกลงมาเดียวเค็ม <laughs> เฮ็ดจะเฮ็ดจะได้กับผู้สาวเค็มนี่เรื่อง อืม ซอสหอย โอ้ยซอสหอยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว อืม ใส่เกลือลงไปนิดนึงซะ เอาเดี๋ยวไปงอมไปจากหน่อยทุกคนเนาะ โคเลโคเลให้น้องเข้ากัน หมดแล้วทุกคนวันนี้หมดเกลี้ยงแล้วอยู่ตู้เย็นนะบ่มีเห็ด เราจะไปห้ามากินไหม นี่น้ำลองเริ่มซึมออกละ หอมมาทุกคน หอมอ่า อันซอสหอยมาเดี๋ยวปลุกไว้ก่อน อย่าให้น้องซึม น้ำเปลือยเอากันมา ล้างผ้านะทุกคนที่เอามาตำ แค่กะปิค่ะ อันนี้เป็นตำเครื่องเมื่อกี้มีนะตำไปเลย จังหอมหอมดี จังไปเลยกะปิคักๆตอนตอนไปตึกเบ็ดปลาบริปลาสำหรับบ่เฮ็ดกินทานเด้อหิวข้าวแห้ง <laughs> น่าจะบ่ได้กินข้าวสวยเด้ นี่นะก็กินยัดต้มมาม่าอยู่เฮือนแม่จันไป อืม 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 กะปิ หอมกะปิ จุ๊บ แล้วก็หัวกระเทียม มาจะตำก่อนทุกคน จัดเลย อ้าวมะนาวบ่เห็นอ่ามะนาวอยู่นี่ มาบีบมะนาวใส่นิดนึง เมื่อกี้มีนาลืมใส่น้ำตาลหน่อยนึงทุกคน เพื่อดับบ่ให้น้องบ่ให้น้องเค็มแฮงตาลผู้ใดน้อ เฮ็ดอันกระปุกน้ำตาลแล้วบ่อัดดีๆนี่ หมดเข้าหมด น้ำใส่ บ่เฮ็ดเรียกอะไรทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่แซ่บ สีก่อน นาตำหลายๆเพราะว่าจุหน่อจุหน่อแล้วก็ ใส่ข้าวกินได้ทุกคนเนาะใส่ข้าวเจ้ากินได้ บีบมะนาวลงไปหน่อยนึง อืมเค็มๆอู้เสียงหม้อนะค่ะฟุดบวๆทุกคนเลย อืม อะไรมันจะลงตัวแบบนี้ ได้ใจให้ทุกคนไปเดี๋ยวเบิ่งผักคั่วเห็ดเอาต่อ แทนแทน โอเค โอ้หมดเลย เดี๋ยวมาชิมมันก่อนเด้อ โทรศัพท์เป็นอะไร อืม อืมแซ่บทุกคน อร่อยอ่ะ ละจะเอาก่อน อืมไปผัดผักบุ้งต่อเลยทุกคน ผัดเสร็จเลยขี้เกียจล้างหม้อ <laughs> ค่ะล้างหม้อไล่เถื่อทุกคน อืม นี่ ว้าว มาต่อเลย กินแก้วจนเจ็บท้องทุกคนกินแก้วกัน เออเออเออ หนึ่งสองสาม อืม ยับลงยับลงละได้ไหมแอล หอมเห็ดมากทุกคน หอมกินเห็ดที่อยู่ในนี้เลย วงหอมไปหมดอ่ะ ว่าแบบสุกๆทุกคน อืม เดี๋ยวอันนั้นจะได้ไม่อยู่ตรง ก็ให้มีน้ำ อุ๊ย เกินไปที่บ่ เอาเครื่องก่อน เหมือนเก่าเหมือนเดิม เดี๋ยวเค็ม ซอสหอย คุเลคุเลให้เข้ากัน ว่าหอมอยากกินข้าวเลยทุกคนเลย ช่วงนี้รู้สึกอยากกินข้าวไวไวจะเป็นอย่างมัน ตอนเช้าก็แต่งกินแล้วปุ๊บก็อยากกินข้าวปั๊บเลยทุกคน เป็นนำบริกินข้าวสวยบอก แทนแทนผัดผักบงทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้ เจียวกะปิ ผัดเห็ด มีแต่ของแต่แซ่บ เดี๋ยวไปเอาข้าวมาก่อนทุกคน เดี๋ยวถ้าพร้อมสักเห็ดอย่างแล้วนะอาบน้ำก็จังกินข้าวไปเดี๋ยวทุกคนเนาะ